สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำนี่เป็นคลิปคลิปที่สามนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบห้า เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับจากผมผู้บ่าวป่วงนะครับพาลุยสวนของ ป้าไพสามสิบวิครับสวัสดีครับป้า ป้าครับสวัสดีครับเอาโอ้ยมีแต่ยา
ป้าไป
เข้าคลิปตั้งสามคลิปแล้วยังสิย่านอีกอยู่เนาะโอ้ดูดูท่าเดินแกครับ นะครับอันนี้คือ
ปลาซิวอ้าว
ไร่นาสวนผสมของแกครับ วันนี้ก็ได้มานะครับ
ดูเร็วเร็วดูเร็วเร็ว
เออวันนี้ได้อันนี้ปลาซิวป่ะครับเนี่ย
ปลาซิวปลาซิว
อ๋อปลาซิวตัวนี้อันนี้ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยไปไปไปเอามาใส่ก่อนครับ
ไปแล้วแล้วนะ
อันนี้ปลาโอ้ยปลาซิว ปลาซิวอ้าวครับ ปลาซิวอ้าวอันนี้เป็น ไผ่กิมซุงนะครับไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ลืมแรงไผ่ตรงบ้านเฮา ป้าครับไอ้วันแต่แต่เช้าเลยบ่ครับ
ก็จะหวานจะคู่นี่
วันจะคู่หนึ่ง ปลาซิวจังสี่ขายโลเท่าไหร่ครับนี่
อร่อย
ร้อยหนึ่งนี่ ร้อยหนึ่งเป็นจะกินมั้ครับพี่น้องมัน ปลาปลากำลังไข่บ่ป้า
ผมจักไม่ได้บ้าง
เอาต้องต้องเบิ่งท้องกันก่อนบ่ นี่ไร่นาสวนผสมเนาะ อันนี้ไผ่กิมซุงปลูกมากี่ปีแล้วป้าเนี่ย
สาม
สามปี
สามสี่ปีแล้ว
เราต้องใส่ใจมันเหมือนคนอื่นไหม
นี่วิธีเอา
เอาเถอะเก็บ
เออเออ
เอาออกเขาเจ็บมาไหมตา
วิธี วิธีปลาซิวเนาะ เดี๋ยวเด้อที่ซอยเก็บเด้อ
เอามาต้องปุ๋ยอันนึง
โอ้ย ช่วยกันเก็บปลาซิวครับ
ปลาซิวโตใหญ่
เออปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าว
ปลาซิวเอาเอาไปมกนะครับเนาะเนี่ย แซ่บดี หนีหนีโควิดแล้ว มาหาเก็บปลาซิวเก็บปลาอยู่แถวบ้านนอกเขาเนาะโอ้เก็บเป็นน้ำเพิ่นมาเนาะเนาะเอานี่เพิ่นซิดเอาเลยบ่
เขาสิดออกสิดออก
อ๋อมันมันออกเร็วอันนี้เทคนิคบ่
สลัดสลัดสลัด
อ๋อสลัดภาษาภาษาอันนี้ภาษาไทยก็เอิ้นสลัดบ่
จ้า
ภาษาอีสานเอิ้นซิด
สิด เขาพูดยังไงล่ะบ้าง
อันไหนตัวมันใหญ่มันก็ออกบ่ได้หัวมันออก
เองเอาทั้งหัวออกเลย
โอเคครับ
เมื่อวานมีเขามาฉีดยานี่ฉีดมายังครับเนี่ย
เรียบร้อย
ฉีดเรียบร้อยไปแล้วครับ
สิบบาท
ป้องกัน โรคพิษสุนัขบ้านะครับหนาร้อนเนาะ
อุตตาตามันติดจังสีเอาออกยัง
โอ้ ต้องต้องเสียจากบาทฉีดยาหมาตัวนึงเนี่ย ตัวละสิบบาท โอ้
ค่ะน้ำมันรถเขา
ค่าน้ำมันรถ
จับสลัดได้ก็สลัดตอนจะเหลือมือ
เดี๋ยว
อืม
สลัด
บ่อนี่บ่อนี่ปล่อยป่ามาจากปีป่า
ห้าปี
ห้าปี
อ้าวเปิด
นู่น
ห้าปีนี่
เต็นไปนู่นละเท้าหนุ่นเจ็บมา
ห้าปีนี่เก็บเท่านึงบ่ ห้าปีนี่หวานเท่านึงบ่
หวานทุกปี
บ้านทุกปี
หวานทุกปีแต่
แต่ขุดมาแล้วห้าปี
แต่ว่าบ่ได้ดูดบ่สูบน้ำออก
นู่นตัวนึง
ไหนล่ะ
ฮะ บอนะกูถามฝาปิดไว้
ปล่อยปลาอะไรมั่ง
อ๋อแม่มันตามกูขึ้นมาวางเลยนี่
อันนี้คือปลาซิว เนี่ยเดี๋ยวช่วยกันเก็บไปนี่ก็ได้แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับเด้อ เดี๋ยว โอ้ นะครับอันนี้คือหน้าลุงเทพ กับหน้าปลาไผ่สามสิบวิครับอันนี้ไผ่กิมซุงนะครับเด้อ มื้อนี้ได้โอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวเกษตรกร นะครับอะไรตัวเท่าแขน ปลาช่อนนี่ ปลาคอโอ้ทางนี้แต่มันยางผิดทางแล้วนี่เนาะ ก็นึกว่าโฮมเนาะทางนี้เนาะโอ้ ปลูก โอ้ ปลูก อันนี้ จักปีแล้วนี่ลุง
สองสามปี
ไอ้มะพร้าวนี่ มะพร้าว นี่ครับเบิ้งรอบๆครับรอบๆไผ่กิมซุงนะครับเด้อนี่เด้อเบิ้งรอบๆโอ้เพิ่นปลูก ปลูกไผ่กิมซุงมาสามปี ปลูกแบบธรรมชาติบ่ได้ตัดกิ่งขายนี่ลุง บ่เนาะ
ใครอยากได้ก็มาตัดเอาเอง
ผู้ใดอยากได้ก็มาตัดเอาเองครับ เพิ่นใจดี กิน
บ่เห็นมีจักตัววะ
กินหนอตลอดชีวิต เบิ่งครับ โอ้ยอย่าไหล ลึกบ่เนี่ยลุง ลึกไหม
นี่แหละสามเมตร
สามเมตร ไผ่กิมซุงนี่ได้ขายบ่
ก็ขายอยู่
ขายปีปีนึงได้ประมาณจักบาท
จักบ่จำกัด
ประมาณ สี่ห้าพันได้บ่
ได้อยู่ถ้ากี่ขายแบบนั้น
โอ้ได้เนาะได้ เมื่อกี้เนี่ยขับรถเข้ามาเนี่ยก็เห็นอยู่สามสี่ก่ออันนั้นก็แมน อันนั้นมันไก่น้ำเนาะเนาะ โอ้ยมดแดงกัด
เอาเอาตายตายอย่าตาย
มุดน้ำยังคือสิดากฟู
คุ้มปลาคอ
ฮะ
ปลา
คุ้มป่าคุ้มป่า
ปลาจึงขึ้นฟังเลยก็
เบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวจะพายางเลาะเบิ่งไรหน้าของเพิ่นครับอันนี้อันนี้ที่นานี่จักไร่ลุง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปซอยเก็บด้วยครับเด้อจะสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งก่อน กี่ไร่นะ ยี่สิบสามไร่ ครับเปิด อู้เพิ่นปลูกบักม่วงไว้ครับปลูกบักม่วงปลูกบักข้าว บักพร้าวนี่ปลูกอยู่สามปี เพิ่นก็สิมีฟางอัด ไว้แถไว้ทาง อันนี้ไว้ทำเอ่อ ทำการเกษตร นะครับทำการเกษตรเพิ่นก็ โอ้ดอกไผ่กิมซุ่งเพิ่นเนาะ ใหญ่เพิ่นบ่ได้ตัดไอ้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า ไผ่กิมซุงเนี่ยโอ้หนอออกหนอใหญ่ครับหนอใหญ่ เห็นบ่ครับ โอ้หนอใหญ่เพิ่นกำลังหว่านป่าอยู่มาลักทายของเพิ่น หนอใหญ่ครับ เนาะ สุดยอดเลย นะครับ ไผ่จังซี่นี่นะครับตามที่ไปเบิ่งอยู่ยโสไผ่ไอ้ ศิลพัฒน์ไผ่นั่นแหละ ไอ้กิ่งแก่เนี่ยเพิ่นสิตัดออกเพิ่นสิแต่งขึ้นมานะครับอีกอนาคตนะครับไผ่ก็อาจสิ ที่ปลูกไว้ประมาณ หกสิบสามก่อ ก็สิใหญ่ประมาณนี้แหละครับ ปลูกมาได้แค่ปีกว่าๆเอง โอ้นี่ไผ่กิมซุงครับนี่มันขึ้น อันนี้เพิ่นปลูกแบบธรรมชาติครับ ปลูกตามมี ตามมีตามเกิดพออยู่พอกินปลูกแบบบ่ได้คิดว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า อืม ถ้าเกิดว่าเพิ่นเอากิ่งเนี่ยนะครับ กิ่งง่ายๆเห็นมาขยาย มาขยายไอ เอากิ่งข้างเทิงนะครับ นะครับที่เห็นเนี่ยครับ ไอ้ที่เห็นนี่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  ไอ้ที่เห็นเนี่ยครับ เพิ่นก็จะมาขยายใช้พันธุ์ขายเพิ่นก็จะได้นอละ ห้าสิบบาท สี่สิบบาทห้าสิบบาทถ้าเป็นแท็กซี่ก็เอาต้นใส่เลยครับอันนี้เพิ่นเอาต้นใส่เลยครับนี่ เพิ่นปลูกแบบปลูกแบบธรรมชาติเอาต้นใส่เอาต้นใส่ใบไผ่ที่จะลงมาเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยทั้งหมดเลย นะครับโอ้อันนี้ก็เป็นต้นสะเดาใหญ่ นะครับเพิ่นเพิ่นปลูกอยู่ให้หน้าเพิ่น นะครับไผ่กิมซุงนี่คือไผ่กิมซุงไผ่ลืมแรงนะครับ ไผ่ลืมแรงสามเดือนจะแทงหน่อทีหนึ่งอันนี้ข้อมูลมาจากขอบคุณข้อมูลที่มาจากไผ่จังหวัดยโสธร นะครับ ไร่ ไผ่กิมซุงจิรพัฒน์ นี่นะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง เดี๋ยวเปิดหนอมันให้เบิ่งโอ้เนี่ยหนอใหญ่ นี่ครับหนอใหญ่ นี่หนอใหญ่เลยครับ หนอไผ่หนอไผ่อันนี้หนอไผ่ แล้วก็จะฝังไว้สิครับ ห่างไกลจากบ้านเลยครับเนี่ย ต้องต้องค่อยมาเฝ้าไว้เพอมีคนมาขโมยอยู่ นี่แหละสระน้ำเพิ่นเพิ่นสิกั้นไว้แล้วเพิ่นสิเอาป่าฝั่งหนึ่ง ไร่นาป้าไผ่สามสิบวิ นะครับ ใบไผ่เนี่ยมีประโยชน์ครับให้เป็นปุ๋ย มันมีแต่ต้นแก่หลายครับ โอ้นี่นอนี่ครับกิ่งนี่ครับ กิ่งนี่กิ่งที่ใหญ่ๆนี่ครับ เอามาถ้าเป็นถ้าเพิ่นเฮ็ด แล้วก็จะเอาเอาตรงเนี้ย เอา เอารากจากตรงนี้นะครับตรงนี้ตัดโอ้ เอาไปขายกิ่งนี้ก็จะได้ประมาณสัก สี่สิบบาทสี่สิบบาทสี่สิบบาทยี่สิบบาทสี่สิบบาทสามสิบบาท ห้าสิบบาท ถ้าเพิ่นเอาต้นใหญ่อย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นบ่ครับตายยากครับเอาเงาลงเลยนี่ นี่ครับเพิ่นเอาเพิ่นเอากิ่งใหญ่เนี่ยเอาเงาลงเลยปุ๊บ เพิ่นก็สิขายอยู่ประมาณ หกสิบบาท ต่อ ต่อเงาหนึ่ง ถ้าปล่อยมันใหญ่มันก็สิใหญ่อย่างซี่แหละครับมันก็สิเป็นเงาใหญ่ถ้าเฮา ถ้าเฮาตัดแบบว่า ตัดแบบว่าให้ขึ้น ก่อหนึ่งให้ขึ้นประมาณสี่ห้าต้น มันก็สิแทงหน่อให้ อันนี้ก็ต้นไม้ใหญ่ของเพิ่นนะครับโอ้ หน้าประไพสามสิบวิเนี่ยบ่ธรรมดาครับ อันนั้นรอบรอบข้างนอกจะเป็นไอ้สิเป็นสะเดาทั้งเบิดนะครับ รอบข้างสะเดามะละกอ เป็นในขนุน เป็นกล้วยไอ้ไอ้ที่เห็นไกลๆนั่น ไอ้ที่เห็นไกลๆตรงพูนนะครับ ไอ้ที่เห็นไกลๆตรงอันนี้กับไผ่กิมซุ่งกันนะครับนั่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบก็ก่อนะครับยกขั้นแท่เดียว ช่วงหน้าฝน แกจะเอาไปขายได้เคยสัมภาษณ์แกตอนที่ยังไม่ทำคลิปนะครับ แกขายได้เป็นหมื่น ต่อปี นะครับรายได้แบบเกษตรกรบ้านๆเท่าเนี่ย ต่อปีนะครับไผ่กิมซุ่งนี่ ถ้าบ่ดีจริงเพิ่นก็คือสิบอกว่าเอามาปลูกจังซี่ครับนี่ครับ นี่กำลังขึ้นแล้วครับเนี่ย เพิ่นเอากิ่งไงได้เลยครับพุ่นไอ้ที่นอนอยู่นะครับเอากิ่งไงลงเลย อันนี้ปลูกตามคูสระ คูสระน้ำ ถ้าเป็นถ้าเพิ่นอันนี้ปุ๊บเพิ่นก็จะเอาไปใส่ข้างบักอื้อ ข้างฟักข้างแป้งนะครับนอ นอใหญ่มันก็จะออกมาแบบนี้ครับ ยาวๆโอ้โหนี่ครับ เนี่ยนอมันขึ้นมาอันนี้ซึ่งเขาก็เอากินไปแกงได้แล้วครับนี่ กินบ่หวาดบ่ไหวครับ ถ้ารู้จักอ่า เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงพอรู้จักประหยัดตัว ในการทำมาหากิน นะครับเคยมาศึกษานะเพิ่นอยู่ เคยมาศึกษานะครับว่าเพิ่นปลูกจังใดกินจังใดอยู่จังใดตอนแรกก็ว่าเอามาปลูกแค่แรก เรียกว่าสิบ่มีคนมาปลูกก็แต่แต่ก็ก็มีแต่เขายังไม่ออกสื่อนะครับมีหดหนูครับ อยู่นี่แถวนี้เพิ่นบอกว่าถ้าดักหนูก็สิได้หลาย ไม่มี ยาฆ่าแมลงไม่มียาฆ่าแบบว่าคล้ายๆกับป่าอ้อยนะครับแถวนี้นะเพราะว่า หนูมันสิหลาย นะครับ สิหกไปหน่อยนึงครับเพราะว่าเถ่าสองเถ่าเฮ็ดบ่ไหวครับ เนี่ยป่าโอ้อันนี้เพิ่งเอาโล่งครับมันสูงเอาโล่งนะครับ จริงๆแล้วกิ่งไผ่นะครับ ผมไปดูวิธีการกิ่งไผ่เขาเนี่ยอยู่ที่ยโสเนี่ยเขาจะ มีท่อน้ำมันไอ้ท่อใส่น้ำมันไอ้ที่แมคโครอ่ะ เขาจะเอาไปล้างดีๆแล้วเขาจะไปตัดท่อ ตัดท่อทำเป็นเหมือนกับ เผาเอาน้ำมันไอ้ที่เป็นหยดๆอ่ะเขาเขาเรียกว่าหยดอะไร จำไม่ได้ที่ไล่แมลงได้ครับ อันนี้ต้นนี้ช่วงประมาณปีหนึ่ง เพราะดินมันอุดมสมบูรณ์ นะครับดินอุดมสมบูรณ์เพราะป่ากล้วยพร้อม อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง นี่ครับนี่นี่ ทั้งหมดเลยครับไผ่กิมซุงของแกทั้งหมดเลย ไผ่ ป้าไผ่สามสิบวินี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเห็นหน้าตาอย่างนี้ แกปลูกไผ่ไว้รอบนะฮะ สโลแกนของแกบอกว่า สโลแกนของแกบอกว่าอะไรอะไรนะ คนที่ขี้เกียจคนที่อดตายคือคนที่ขี้เกียจ นะสโลแกนของป้าไพบอกว่าคนที่อดตายคือคนที่ขี้เกียจ ถ้าคนไม่ขี้เกียจไม่มีวันอดตายแกพูดอย่างนี้นะฮะอันนี้จะจำแม่นเลยนะครับเพราะว่าจะเอาสโลแกนแกไปใช้
เนี่ยเอาแบบนี้เนี่ย
ปากว่า แหวกแล้วนะครับตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วโอ้โห
เออนี่นะเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โหลุงได้ปลาแล้วครับเดี๋ยวก่อนโอ้โชว์ก่อนโชว์ก่อน อันนี้อันนี้ผอของป้าไพสามสิบวิโอ้ไหน
ตัวนั้นใหญ่นี่สิตาย
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเดี๋ยวอ้าว ไออันนี้อันนี้อันนี้ปล่อยกี่ปีแล้วลุงเนี่ย
นะ
อันนี้ปลาอะไรนี่
ปลานิล
อันนี้ปลานิลนี่
อืม
โอ้ประมาณกิโล
โลครึ่ง
โลครึ่ง
ใหญ่ก็ยิ่งเห็นตัวอยู่ตัวตาย
จะได้เนาะ
เขาขายกันโลเท่าไหร่ป้าไพ โลละแปดสิบนี่
มองเห็น
โอ้มีผู้ช่วยมีผู้ช่วยดูครับดูครับอันนี้ปลาเนี่ยประมาณโลหนึ่งโลละแปดสิบบาท ใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย นี่คือไร่นาของป้าไพสามสิบวิเมื่อวานนี่เขาไปพูนอันนั้นน้าหนองไส้เพิ่นดอก
อุ๊บอุ๊บอุ๊บยา
เพิ่นไปซอยจับอันนั้นเจอปลาคอ ไม่ได้เจอปลานิ่น นี่ผลประโยชน์ของไผ่กิมซุงครับเอาทิ้งลงมาทิ้ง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 ลงมาเอามากันครับกันคนทำมาหากินบางทีเขาเข้าไปในบ้าน เขาไม่ได้มาดูแลตลอดใช่ไหมลุง เราก็ ไม่ได้ดูแลตลอดเขาก็ต้องเอา เอากิ่งไม้ช่วย ป้าไพกับผู้ช่วยของป้าไพกำลัง เก็บ ปลาซิวอ้าวอยู่พี่น้องจะเข้าปลาซิวอ้าวปะครับปลาปลาซิวที่มันตัวโต อันนี้ปลาซิวอ้าวภาษาอีสานปลาซิวอ้าวเข้ามาได้ปะลุง
อ่า
โอเคเข้าไปแล้วเข้าไปได้แล้วครับ
โอ้ยนี่ฮะถุงปุ๋ยมาใส่สักป้าย มันกี่ติ๋มเหรอ
เออมันจะเต็มแล้วลุงบอกว่าเอาถุงปุ๋ยมาใส่
มันถุงปุ๋ยน่ะเหรอถุงด่างน่ะเหรอ
อยู่ตรงไหน นี่เนี่ย เอ้าแล้วจะแช่น้ำไหมนี่ ขออนุญาตขามเด้อขามขามได้ไหม เพิ่นบอกว่า ปลามันสิเต็มแล้วเอาถุงไปใส่เนี่ยภาษาโคราชว่า ขออนุญาตขามครับ
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนหนุนเดี๋ยวมาเอาไป
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไพแกจะมาเอา
เออไปจัดการ
นะ เดี๋ยวป้าไพมาจัดการ อันนี้อันนี้ลูกออสแล้วต้องปล่อยไปก่อน
ต้องตัว
โอ้โช อันนี้ เราต้องรอมันตัวโตกว่านี้ก่อนโอ้โหตัวเมื่อกี้เนี่ยไม่ไม่ใช่มาธรรมดาด้วยเนี่ย สวัสดีครับผู้ช่วย ผู้ช่วยเจอเจอยัง เห็นมุดน้ำแล้วตูดลอยนะ <laughs> มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดูการถ่ายเทของ ปลาที่ลุงหาได้วันนี้นะครับจากป้าไพสามสิบวิ
ใช้เราก็มาแช่น้ำนี่แหละ
อืมเดี๋ยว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 ถุงไปให้ครับ อึ๊บขอบคุณสำหรับ ผู้ที่เข้ามาชมป้าไพสามสิบวิด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดติดตามนะครับซิมี่เรื่อยๆจนกว่า จนกว่าเบิดโควิดนะครับจนกว่าเบิดโควิด นะครับผมก็ไม่ได้ไปไสหรอกครับพี่น้องแต่ว่าทำไม ไอ้ผู้บ่าวไอ้ผู้บ่าวป่วงคือบ่ใส่แมส มีแต่พี่แต่น้องครับมีอยู่สามคนครับผมไปสูงสิงผู้ใดครับบ่รับแขกครับ พักนี้บ่ค่อยรับแขก บ่เข้าผู้ใดครับกักตัวมาหลายมื้ออยู่ ไปบ้านใดเพิ่นก็ให้กักแต่ตัวจริงๆเขาเพิ่นจะเบิดเหล้าแหละครับ
โอ้โหปลาทางประเทศ
เอาเนี่ยป้าเอา
นะถึงไปก่อน
เอาขึ้นมาใช่ไหม นี่ครับ
ไปตั้งนั้นแหละ
โอเคป้ากำลังจะเอาปลาขึ้นมาแล้วครับโอ้ ป้าสู้ๆครับป้าสู้ๆต้องช่วยไหม
มีแต่แนวเดียวเลยมากัน
ไหนช่วยไหมช่วยไหม โอ้โอ้ยมามามาจะช่วย เออเอามา โอ้ย ไหวไหม ผมเนี่ยจะไหวไหม <laughs> ไม่ใช่ถามป้าเลยนะไม่ใช่ถามป้านะ ผมเนี่ยจะไหวไหมโอ้โหพี่น้องอึ๊บ อึ๊บเอามาข้างบน ข้างบนไหนข้างบนนู้นนะ โอ้ ไอ้ที่ผมว่าไหวไหมเนี่ยไม่ใช่ถามป้านะครับถามผมเนี่ยไหวไหม โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวให้ป้าแกถ่ายให้เหนื่อยไหมครับ สู้ไหม สู้ อันนี้จะเอาไปฝากลูกชายด้วยนี่ เนาะ เศรษฐกิจแบบนี้เนาะออกไปไหนไม่ได้ต้องช่วยกันเนาะ ฝากลูกชายลูกสาวฝาก นะครับจับออกมาแล้วครับ จับออกมาแล้วพี่น้อง อันนี้ปลา โอ้ ปลาตะเพียนใช่ไหม
ปลานิล
เอ้ยปลานิลโอ้ปลาไม่โชว์เนี่ยนะป้าเออโอ้ปลานิลนี่ปูปล่อยกี่ปี ปล่อยมากี่ปี
ปล่อยทุกปี
ไม่ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ได้กี่ปี
ห้าปี
ห้าปีโอ้
สองปีสามปีห้าปี
หนึ่งตัว อันนี้ปลาตะเพียนอันนี้ตะเพียนเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ตะเพียนเมื่อกี้ปลานิล
โอ้โอ้อันเมื่อกี้เนี่ยปลานิลอันนี้ปลาตะเพียนเนาะโอเคโอเคโอ้สุดยอดป้า อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆผู้ช่วยไหวไหม
ไว้ค่ะ
เออหน้าแดงหน้าดำไปเนาะ เรามาดูกันว่าตัวที่สามจะเป็นตัวอะไรครับ อันนี้เขาขายโลเท่าไหร่ป้า
แปดปี
แปดสิบเนาะอันนี้ปลา
ปลานิล
ปลานิลปลานิล ปลานิลปลานิล
เอาเอาเอากูถังนั้นมาเดี๋ยว
ปลานิลปลานิล
เดี๋ยวจะย่าง
ไหน ปลานิลปลานิล อันนี้ไอไอไอช่อนเนาะ อันนี้ไอช่อน เราต้องให้หัวอาหารมันบ้างไหมป้า
ก็ให้ทุกวัน
ให้ทุกวันใช่ไหม
อันนี้งูใหญ่
โอ้
ปลานิล
อันนี้ตัวเล็กนะพี่น้องนี่อันนี้ตัวเล็กเฉยๆนะนี่
ประมาณโลนึงน่ะ
ประมาณโลนึงมีปลาอะไรบ้างเนี่ยปลาสลงสลิดมีไหม
มีปลาสลิดปลากระดีปลาอีเดิด
ปลาสลิดก็มีเนาะ ปลา แล้วมีมีมีกุ้งมีหอยมีอะไรครบ
นี่นี่เบิ้งปลาซ่อน
อันไหนโอ้ปลาช่อนใหญ่ เมื่อวานนี้จับได้ตัวใหญ่วันนี้ก็จะเอาอีกเหรอตัวใหญ่โอ้โหจับตัวใหญ่อีกแล้วครับโอ้ตัวใหญ่จริงครับ ปลาช่อน
โอ้ เยอะไป
ปลาช่อนนี้แล้วขายโลเท่าไหร่ป้า
โลละร้อย
โลละ
ปลาช่อนเนี่ยโลละร้อยนะ
ร้อย พอเนี่ย
เอา
เอาไว้
ลงไปไว้เข้าคืน
ไหน
อิงจะมกปลาให้กิน บอกสองตัวนะ
อ๋อ โอ้จะมกปลาให้กินป้าไพบอกจะมกปลาให้กิน อะไร
เอาอะไรมัดปลาไผ่
อะไร สามตัว
ปลาดุก
ในในนั้นเป็นอะไรไหน โอ้อันนี้เป็นปลาดุกโอ้อันนี้มันเป็นปลาดุก มันไม่ใช่ปลาดุกยักษ์ใช่ไหมอันนี้ปลาดุกบ้านนี่
เออเออเออ
อันนี้ปลาดุกบ้านกับปลาช่อนบ้านเนาะ
เอ็งมัดปากสนิทเลยบ่
แล้วก็แล้วก็ลงแช่น้ำใช่ไหมลุง <laughs> โอเค
เอาแต่มันอยู่มันจะอยู่ไหมนั่นน่ะ
เออเอาเอาจนอยู่เอาจนอยู่
มันอยู่ไหมอะปลาไฟเดี๋ยว
อืม อันนี้องครักษ์นะครับองครักษ์พิทักษ์ป้าไพใครทำร้ายไม่ได้นะครับเนี่ย เขาชื่อเรียกว่า
เอาไปไว้ก็เพื่อนนี่
ไอ้งอน
อืม
พอดูข้างหลังก็รู้แล้วชื่อไอ้งอน
โอ้ออกแล้ว
ไหนอ่ะ
ไปแล้วนุ่น
ไหน
นู่น
อันนี้เริ่มลงตั้งแต่กี่โมงเนี่ยลุง
จะมานั่นแหละสามโมง
ทำไมวันนี้ป้าป้าภัยสามสิบวิเขาตอบแบบ มั่นใจมากเลยนะตอบแบบดีมากอ่ะวันนี้
เลยบาดต่อกันเลย
ให้ให้ นี่คือวานแหครับตึกแห
หาดังหมด
โอ้ล่มลื่น
กลับขึ้นไหม
ป่าหญ้า สองตายาย ลูกๆก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพมหานครกันหมดนะครับ เหลือแต่สองตายายขยันมากเลยนะครับ ผู้ช่วยครับขอน้ำกินนะ ไอ
น้ำที่เขาได้นั่นน่ะลูก
ลูกสาวทำงานที่ไหนป้า
สีเกต
ลูก ลูกสาวกับลูกเขยทำงานที่ไหนนะ
เกต
ซีเกตอยู่แถว สูงเนินนี่ลูกชายล่ะ
บางบัวทอง
อยู่บางบัวทอง นานๆทีมาปีนี้เจอโควิดก็เลยไม่มาเลยเนาะ ไม่มาดีแล้วถ้ารักพ่อแม่น่ะเขาว่า ให้กำลังใจสำหรับทุกๆท่านนะครับที่สู้โรคโควิดอยู่ทุกวันนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้ นะครับสำหรับคนที่ เดือดร้อนสุขุสุขคนครับขอให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขุสุขคนครับ
ถามว่าเห็น
ขอให้มีคนไปซอยไว้ๆนะครับให้มีอยู่มีกิน
ปลาถูดแต่ก่อนหนากลัวเวลา
ป้ากับปักลงเลิกๆก็ได้ครับเออเป็นห่วงป้านะ
หายจ่อย ปลาเด็กปลาเด็ก
เดือนพฤษภาเนี่ยขอพี่น้องมีความสุขครับ ลำลำรวยๆขั้นถืออยากถือหวยกระแท่งเข้าไปสามเก้า สามเก้าเก้าสาม ได้แล้วครับได้ปลาแล้ว
ลูกกระโดดลูกเดี๋ยวนี้ ลูกกระโดดได้
คือบ่ปิดปากมันแล้วป้าไพ นี่มันบ่ต้องปิด
เดี๋ยวอันนี้ไป
ผู้ช่วยไปแล้วผู้ช่วยไปแล้ว
ตรงไหน เขียนไปทั้งนั้นละนี่
โอ้มันมีแหแล้วมั้ง
ฮะ
มันมีแหแล้วมั้ง มาของนี่นี่
ไหนไหน
สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับ
นี่แหละแค่นี้แหละ
พี่น้อง
เนี่ยอีกดังมันกัด
มาของนี่
เดี๋ยว
เจ็บหรอ
นี่แหละประวัตินี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิซอยเพิ่น
ก็เกียรติมีสองดังอยู่นี่
ซอยเพิ่นเก็บก่อนครับ
ออกแล้วครับ
เดี๋ยวซอยเพิ่นดู
ออกแล้วครับ
เดี๋ยว ออกไปแล้วเหรอ โอ้ยออกไปแล้วครับมันตัวใหญ่นะครับ
ปลาปลานิ่น
ไปช่อน
ยังเลย
ปะ ช่อนช่อน
ออกอีกแล้วครับ
ออกเยอะ
ออกอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว มันจะมี เดี๋ยวค่อยติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับเด้อเนี่ยมันสิยาวโพดเพราะผมบ่ได้ตัดต่อ นะครับ ผมบ่ได้ตัดต่อผมเอาเป็นความเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ยวสิมีอีกคลิปหนึ่งป้าไพ โบกมือให้หน่อย โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อันนี้ป้าไพสามสิบวิครับ เอฟ ซี เยอะ นะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับค่อยติดตามกันในคลิปที่สี่นะครับเด้อ